พวกเขียด เขียดแม่ไข่เด้อครับนี่ เขียดแม่ไข่ครับเต็มกะละมังเลย อืม ออกไข่เต็มกะละมังเลยออกไข่ อยู่สวน
โดย
ขายจั่งใด
อะไร
ฮะ
สิบพัน
ขายละสิบพัน
<laughs> แม่นแล้ว
มารอบนี้อั่นงามกว่าเก่าเนาะเออเอาออกในหมวกฮะเปิดออกในเปิดออกในหมวกฮะปลาสดๆปลาสดๆปลากดมื้อนี้นะงามขนาดเลยเจ็ดสิบพันบ่เจ็ดสิบพันเด้อ
ก็ซื้อ
จะมาแต่บ้านไหน
ไปมาแต่หลังข้าง
หูไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามทางซะก่อน
หลังข้างไปทางชายแดนเวียดนาม
ว่าไงวะไปฮอดยมราชฮะเลี้ยวขวาหันบ่
แม่
น้องชื่อว่าจั่งใดขอโทษ
ชื่อหมิว
น้องหมิว
เลย
คันเราไปเที่ยวเราไปหาได้อยู่บ่
ได้
ได้เนาะมีสวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย
<laughs> ได้ละ
เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับ ลุงปีเตอร์เลาะเสาะแซบนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะไกลเติบครับฮอดบ้านโคกสว่างกันเด้อครับพี่น้องเด้อ <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับตลาดบ้านโคกสว่างครับคักแน่ที่เราคนแม่นบ่โคกสว่างหรอบ่เนาะบ่มีโคกมืดนะครับมีแต่โคกสว่าง <laughs> เดี๋ยวอย่างเลาะตลาดน้ำกันครับพี่น้องไปไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับไป ไม่แปลกครับเป็นมัดมัดมัดใหญ่ๆรอบนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นมัดใหญ่ๆไว้เลยครับพี่น้องขายกันแบบคักๆเลยซี้นหมูก็มีมื้อนี้ผักสด รู้สึกว่าช่วงนี้ครับน้ำยานางสิหลายๆจักหน่อยครับพี่น้องน้ำยานางกับผักสดๆนะครับเด้อส่วนอาหารการกินเฮาก็ยังหลวงหลายคือเก่าครับบ่ขาดตกบกพร่องเลยครับแนวอยู่แนวกินบักข้าวโพดปิ้งข้าวโพดจี่แตกตบๆตับๆเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีไหมเฒ่า
สบายดี
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
โอ้บ่ได้ไปดำไร่ดำนาบ่
แล้วแล้ว
แล้วล่ะ
โดย
โอ้จักไร่ฮะ
เออหลายเติบแล้วเฮ็ดนาหว่านครึ่งหนึงแล้วก็นา
หลายเติบ อืมหลายเติบ
ดำแน่
นี่เพิ่นซื้อบักข้าวโพดเมื่อเดี๋ยวย่างเลาะซะก่อนไปเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้องแนวอยู่แนวกินเฮาโอ้เป็นหยังเห็ดปวกบ่หรือเห็ดเพาะหรือเห็ดหยังอันนี้
มะกอแป้งงอ
ฮะสบายดี
อ่า
อ่าบ่ได้ทอดขนมเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่
เป็นหยังคือบ่ทอด
แม่ทอด
ให้แม่ทอดแทน
โดย
โอ้ดีเนาะให้แม่ทอดแทนล่ะพี่น้องเอ้ยเอาบักข้อไปมาเอามาแต่ไสบักข้อเจ้านี่
เอาอยู่สวน
อยู่สวน
โดย
ขายจั่งใด
อะไร
สิบพัน
ฮะ
สิบพัน
ขายละสิบพัน
<laughs> แม่นแล้ว
มารอบนี้อั่นงามกว่าเก่าเนาะเออเอาออกในหมวกฮะเปิดออกในเปิดออกในหมวกฮะ
บ่เอาบ่ได้
ฮะ
บ่
เป็นหยัง
บ่อยาก
โอ้ยหน้าดำ
บ่
บ่ได้ไปดำนาติ
บ่ได้ไป
ดำเป็นอยู่บ่ดำนา
เป็น
บ่เป็น
เป็น
เป็น
<laughs>
ดำจักต้น
เออ
จำบ่ได้
<laughs> จำบ่ได้แสดงว่าดำหลายเนาะลืมชื่อเจ้าแล้วเจ้าชื่อจั่งใดนะ
แป้ง
น้องแป้ง
โดย
แป้งหอม แป้งฝุ่น แป้งหอมเด้อพี่น้องเด้อน้องแป้งหอมปลาข้อเพิ่นจานละสิบพันพี่น้องเอ้ยนี่ ไปเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินบักบักคอนี่
ส้ม
ฮะ
ห้าสิบละเอ้ยอาโซ่
แม่เอาไปยังกิน
กินส้มกินส้ม
เอาไปหยังกิน กินส้มอ๋อกินส้มบักคออืมพี่น้องเบิ่งเอาแต่หมวกให้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ๆเบิ่งหมวกน้องแป้งนี่ก็พอดอกนะครับเอาเดี๋ยวย่างเลาะซะก่อนพี่น้องบักกล้วยก็มีพี่น้องเอ้ยนี่บักกล้วยขายได้บักกล้วย
เก้าพัน
หวีละยี่สิบพันเท่านั้นครับหวีหวีไม่แบบใหญ่ๆได้พี่น้องเอ้ยหวีใหญ่ๆโอ้มื้อนี้คนแม่ค้าไปซังไหนเว้ยแม่
ดำหน้าเอ้ย
โอ้ยไปดำนาบ่อืมครับอันนี้ก็แม่ค้ามาใหม่ครับบ่ค่อยเห็นเราอืมมาแบบหน้าตาใสๆสดใสมาเลยเออหน้าตาเฮ็ดแป้งแซงมาเลยพี่น้องเอ้ยเคี่ยวหมากครับเพิ่นส่วนเคี่ยวหมาก <laughs> สบายดีสาวน้อย
สบายดีนะไหม
สบายดี
สบายดีเพื่อนนะไหม
ว่าได้ของลิ้นนำเนาะ
สบายดีนะ
นี่ครับหน่อไม้สดๆเด้อครับพี่น้องเด้อตลาดบ้านโคกสว่างนะครับลุงปีเตอร์มาแวะเพิ่นหน่อยหนึงนะครับพอดีกายมาอ่าช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยก็สิมีหน่อไม้จังซี่แหละครับนี่สดๆเพิ่นไปหามานี่พี่น้องขายได้ไดหน่อไม้จังซี่ยี่สิบพันเท่านั้นเด้ออันแบบแกะนี่เด้ยี่สิบห้าพันแกะให้เรียบร้อยหน่อไม้หยังยี่สิบห้าพันนี่
สาวพัน สาวห้า ไม่กระแส
กระแสนโอ้อันหน่อไม้กระแสนเด้อนี่เด้อนี่แม่ค้าเฮานี่ครับงามคือเก่าอืมสดใสคือเก่าถึงสิไปตากแดดดำหน้ามากะยาเนาะงามคือเก่าใส่ครีมหยังเจ้า
หน้าดำ
<laughs> หัวเรากันอ๋อเราแกะเบิดหลายแสดงเราขายไปหลายเติบเลยโอ้เต็มกะละมังอะเราขายฮะเอออันที่แกะแกะขายน่ะมันน้อยหยังอะอย่างสีหน่อไม้หยังนี่
ไม่ไร
หน่อไม้ไร่ครับอันนี้หน่อไม้ไร่ซาวซาวพันพันแกะวันนี้ซาวห้าพันเอาเอานี่ล่ะซอยเราอันหนึ่งซาวห้าพันพี่น้องเอ้ยซื้อไปฝากน้องสาวครับเพิ่นผู้พามาน้องน้อยนะครับเพิ่นเป็นคนพาเดินทางมื้อนี้ฮะซื้อหน่อไม้ไปฝากเราสักหน่อยพอได้หมกเอาไปหมกได้อยู่บ่
มีแต่แกงนะแกงนึ่งมกก็ได้
โอ้หน่อไม้กระแสต้องแกงหรือนึ่งสิบ่
คันคันมกแล้วตัวนี้
บ่ถ้าแบบเอาไปหมกยังดึงกว่านี้อืมเอาไปแกงไปแกงพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยคนบ่หลายปานใดเนาะของอยู่ของกินก็บ่หลายปานใดแต่ว่าก็ยังพอได้กินอยู่นะเดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งมีหอยหอมมีอิหยังหลายอย่างอยู่อันนี้ก็หน่อไม้กระแสนคือกันอืมสองเทื่อพันสองเทื่อล้านเนาะ <laughs> หน่อไม้กระแสน <laughs> สองถาดล้าน <laughs> เออหน่อไม้กระแสนเฮ้ย ไปแล้วเงินทอน โดย ไปใช้หน่อไม้กระแสนพี่น้องถุงหนึ่ง อู้พี่น้อง ปลาสดๆปลาสดๆปลากดเพิ่นนี่นะ งามขนาดเลย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพันบ่ เจ็ดสิบพันเด้ออู้จีหล่อเราก็มีพี่น้องเอ้ย
ที่โลกก็มีเสียขี้ให้เรียบร้อย
เสียขี้ให้เรียบร้อยละ ขายจังใดจีหล่อ
แปดสิบพัน
แปดสิบพันกีบ
สองอันได้แสนห้า
สองอันนี้แสนห้า หลายเติบเลยพี่น้องเด้อนี่ คักได้ทัน
บัว
นี่แหละนี่พี่น้องที่ซื้อซอยเพิ่นเอาถาดหนึ่งนี่เอ้า
ขาดหนึ่งเนาะ
ถาดหนึ่งนี่รุดได้อยู่วะ
เอาเจ็ดสิบ
อ่าเจ็ดสิบพันพี่น้องซื้อของต้องต่อจังหน่อยครับเพิ่นก็ลดให้อยู่ ก็พอเป็นน้ำจงน้ำใจกันไปนี่ละลดจังเล็กจังหน่อยเพิ่นก็บ่ได้ลดหลายดอกเฮาก็บ่ได้ต่อเพิ่นหลายดอกหลายกว่าหันมันก็บ่เป็นกำไรล่ะพี่น้องนี่ อันนี้หอยหอม ขายได้ใดหอยหอม
โลละแสน
โลละแสนพี่น้องโลนึงนี่แต่ว่าตอนนี้นี่ยังบ่อยากใหญ่ปานใดเด้อครับเริ่มเริ่มเป็นรุ่นน้อยมาจักหน่อยแล้วเนาะ เป็นรุ่นที่แบบบ่ใหญ่ปานใด โลละแสนครับเฮ็ดถาดไว้ถาดละแสนบ่นี่
แม่น
ใส่ถาดไว้นี่คือแสนบ่นี่โลมึงบ่นี่
โลหนึ่ง
โลหนึ่งพี่น้องมาเอานะครับเด้อหอยหอมอ่ะนี่หอยหอมนี่คือเฮาเอาไปเฮาไปลวก พี่น้องเอาไปลวกแล้วก็จ้ำแจ่วเฮ็ดแจ่วแจ่วส้มๆจักหน่อยครับแซ่บๆเด้อ ได้หน่อไม้กับจีหล่อครับพี่น้องครับ แกงใส่กันได้บ่หน่อไม้กับจีหล่อนี่
ได้แกงใส่ติดแซ่บ
บ่ได้บ่
แซ่บ
ฮะ
เอาหัวหอมอีกใส่
มันเบื่อวะว้าย <laughs> อันนี้ยังแซ่บแล้วว่ะเนาะ
อืม
ยังแซ่บ แกงเนาะ
ข้าวข้าวเดียวมันเบิด
เออมันข้าวได้มันข้าวเดียวหมด มาอีกแล้วทีมงานขายเลขเข้านี่ <laughs> เห็นแต่หลังมือ
รวย รวยทั้งรัฐ
เห็นแต่หลังมือเราก็เข้ากับจื่อได้ละ นั่งเขียนเลขตลอดอืม
ผมก็อายแค่ไปพูดลงมาเขากล้องเขายังได้เนี่ย
เออ
แค่ไหน
โอ้จีรอนี่ไปแห้งแห้งไต้อยู่
ซื้อซอยรู้ยังไต่นี่
แห้งไต้อยู่นี่พี่น้องนี่ สบีดาย สบายดี เอ๊ะ โอ้ยแต่สั่งเถอะเนาะฮะ คนป่าบ่นี่โอ้ยเนาะ ใส่ภาษาอย่างคนป่า ว่าภาษาลาวลุ่มลาวเทิง
ได้ภาษาเลย
ได้ทุกภาษา เบ้อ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 อยู่บ่
แบบบูแหละ
เอายิ้มให้ค่อยแน่ นะครับ โอ้เจ้าคืองามแท้ เจ้าเศร้าขายแล้วว่าอันปิ้งทอดเทิดฮะ
กับบัวเจ้า
หมอเศร้า มื้อนี้มาเป็นคุณครูซะก่อนเขียนหนังสือ
ใหม่กันหน่อยเอ้ยกล้วยอ่ะ
อืม มาเขียนหนังสือซะก่อนมื้อนี้เขียนตัวเลขซะก่อน เนาะ อ๋อเก่งขนาดเลย มาขายมะกล้วยอยู่ต่างหากพี่น้อง อืม นี่ เออเอามากล้วยมาเนี่ยเจ้าขายยังไงมะกล้วยเจ้า ฮะ
มาสองพัน
หมากละสองพัน เอาจักเศร้าพันใส่ถุง นี่ครับอาหารว่าไงว่าอาหารพื้นบ้านนะพี่น้องเนาะ อาหารพื้นบ้านนี่ก็คักเด้พี่น้องเอ้ย ว่าไงว่ามัน มันคักหั้นนะอยากให้พี่น้องมาเห็นด้วยตัวเองพี่น้องสิออนซอน คือลุงปีเตอร์นี่มาเห็นแล้วอยากออนซอน อืม นี่ครับออนซอนนะ หน่อไม้จั่งซี้นะครับนี่คักๆเลยนี่ มันเราออนซอนให้ได้พี่น้องไอ้บักนี่จั่งซี้ โอ้ยเนาะ พริกบักพายพวกนี้พุ่นน่ะ พี่โอ้กบเขียด เขียดแม่ไข่เด้อครับนี่ เขียดแม่ไข่ครับเต็มกะละมังเลย อืม ออกไข่เต็มกะละมังเลยออกไข่
ใคร
หอยพี่น้อง ข้อเนี่ยหมากเนี่ยแม่เฒ่าเราแกะหน่อไม้พุ่นน่ะโอ้ย อืมสุดทางแกะ
ซอยได้แน่ซื้อซอยไม่เท่านะ
อืมพี่น้อง คักอีหลี
ซอยไม่เท่าแน่
มื้อนี้มาหน่อยครับเพราะว่าเพิ่นไป เพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะมื้อนี้ อือเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บักพริกขายจั่งใด ซื้อบักพริกนำเพิ่นอีกสิบพันพี่น้อง สิบพันก็ประมาณ กลมๆไว้ก่อนก็ซาวบาทเท่านั้นล่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
อืมบ่หลายดอกนะครับซื้อซอยกันไปหม้องละเล็กละน้อย
ยาย
นี่ก็ซาวพัน
ถ้าอีกก็ได้
ซาวพัน พู้นแม่ค้าก็ได้หน้าเลือดขนาด อ๋อกระเป๋าเงินลาวพู้นอย่าเฮ็ดเหี้ยเด้อถุงนะ แกะเปิดเปิดเปิดปากถุงเนี่ยข้อยสิเอาบักบักกล้วยแจกเพิ่นกินนำกันนี่ คนละหน่วยละหน่วยละหน่วยพอได้ย่ำเล่น พอได้คิดฮอดลุงปีเตอร์แหน่จักหน่อย อืม เอาแม่
ขอบใจเด้อ
เอากินนำกันกินนำกัน
เอาไม่ละ
เอาอีหล่ะระวังมันร้อนเด้อ
ขอบใจเด้
รู้สึกว่าของเพิ่นสิร้อนๆเด้
อ
อืมโอ้เห็นฮอยเห็นฮอยยิ้มแล้วมีแรงใจ เห็นฮอย
เบิ่งเพิ่นพุ่นพุ่นลูกกู
เออ เห็นฮอยยิ้มแล้วมีแรงใจแต่ว่าแต่ว่ามือนี่
ตอนเอ็ดมันฮ้อนลูก มันฮ้อนลูกเพียม
มันร้อน เออ
เพียม
ร้อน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 
หมักออกเบิ่งจะได้เงิน
เอ้ากินนำกันเนี่ยบักกล้วยนี่แม่ อืม เอาให้เพิ่นนำแหน่เด้อหั้นเด้อให้อีแม่นำแหน่
โดยโดย
อืม
อ่าขอบใจ
อา โดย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 
ใจเด้อส่งมาร่ำรวย
อา โชคหมานร่ำรวย
ต้มป่า
อู้อันนี้หน่อไม้หยังผู้สาว
มันแสน
กะแสนเจ้าสิซื้อจักแสน
อืมบ่มีเงินซื้อ
เจ้ามาแต่บ้านใด
ถ้ามาแต่หลังข้าง
หูไปทางใดเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามทางซะก่อน
หลังข้างไปทางชายแดนเวียดนาม
ว่าไงวะไปฮอดยมราชหะเลี้ยวขวาหั่นบ่
ตลอด แม่น
หม้องทางแยกหะอันทางแบ่งหะบ่ ทางแบ่งแล้วเลี้ยวขวาไปเลย
แม่น แม่น
ตรงอย่างเดียว
แม่น
กายทางเข้าบ้านนาฮีไปหามันบ่
แม่น เข้าไปเลยเข้าไปในสุดทาง
มันมีหยังอยู่หลังทางเราถามแหน่
มันเป็นชายแดนสากล
ชายแดนสากล
ลาวเวียด
ลาวเวียดเจ้าล่ะเรือนเจ้าอยู่หั้นบ่หรือว่าเจ้าไปเฮ็ดเวียก
บ่ค่อยไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่น
เฮ็ดเวียกอยู่หั้น
ซิปปิ้งอยู่หั่น
เป็นชิปปิ้ง โอ้ น้องซื้อมาจากไหนขอโทษ
ชื่อหมิว
น้องหมิว
เลย
ให้เฮาไปเที่ยวเฮาไปหาได้อยู่บ่
ได้
ได้เนาะมีซื้อบริษัทบ่
ได้นะ มีชื่อบริษัทเอ็กซ์ตร้า
บริษัท เอ็กซ่าไปหาอยู่หันเลย เจ้าก็อยู่หันแหละ
ได้ แม่
โดยขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
เดยเดยเดยน้องมิวน้องมิวอืมน้องมิวเด้อเจ้าสิกินอยู่วะเจ้าของมากล้วยเจ้าสิกินน้ำอยู่วะ
บ่กินเลย
อืมเอาให้เจ้ากินซะ
เออเอ้ยกินน้องกินละละเอ้ยขอบใจเด้อ
เออ เออขอบใจ
ขอบใจสุดหล่อ
<laughs> เอาแม่มากล้วยแม่เอากล้วยมาฝากบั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 กข้าวโพด
ขอบใจเด้อซื้อซอยนุสลีนี่
อืม ซื้อซอยแนวบักซลี่นี่บ่ทุ่งเท่าไหร่แม่
สาว
สาวพันเอาให้ผู้สาวหลังห้างไปกินเนี่ย
เออ
ผู้สาวคอยซื้อบักข้าวโพดฝากเจ้าเด้อนี่นี่นี่เอาแม่เอาให้ละใส่ถุงให้ละมาคอยสิมอบเออแม่มอบก็ได้อะให้น้องมิวให้น้องมิวเอาบัก
ใจ
ข้าวโพดเมื่อกินเด้อ
โดยขอบใจเด้อขอบใจหลายๆโดย
โดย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 ยินดีที่ได้ฮู้จักน้องมิวเด้อ อันเดี๋ยวเพิ่นซื้ออันหน่อไม้ซอยละครับผม
เออ
อันนี้ไม่อย่างนี้แม่เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดแคนนั่นเฮ็ดดินเฮ็ดแคน
เห็ดแคนอ๋อเห็ดแคนเด้อพี่น้องเด้อเห็ดแคนอันนี้ผักขะแยงขายจังไดผักขะแยง
สามพันสองพันห้า
สามอันสองพันห้าเอาสามอันแม่
ได้แต่นั่นแหละ
เอามาใส่ถุงนี่แกงมาใส่หน่อไม้ก็ได้บ่อันนี้
นั่นแหละ
เอาเอาอีกอันนี้ก็ได้ใส่แกงหน่อไม้
แซ่บแล้ว
อืมใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้เขาอยากเอาน้องมิวนี่นะไปแกงใส่หน่อไม้นี่ได้อยู่บ่แฮ่ๆเออบ่แม่นบ่แม่นบ่ผิดบ่ผิดเอาน้องมิวไปแกงหน่อไม้เออมันจังสิได้กิน
ไปแกง ไปแกงให้กินอะได้อยู่
เนาะ
เออ
เออเพิ่นก็เว้าเป็นอยู่เด้น่าฮักขนาดเลย
เอาไปใส่อัน
น้องมิวมีแฟนหรือยัง
ยัง
โสดบ่
ไปโสด
แท้วะแท้เด้อผู้บ่าวไทยเจ้าอย่าสิมาอ่อนซ้อนน้ำข่อยเด้อเออ
เออ ขอบใจขอบใจเด้อ
โดยโดยโดยบ๊ายบายเรียบร้อยครบมาแม่มาป้อนสีมือเนี่ยอืม
เออขอบมุกขอบใจ
สามสิบห้าพันกีบพอดีเลยครบพอดี
ก็บ่ทันเฮ็ดจังได๋
อืม ปอกน้องกับบ่ทันละหน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ยจะเป็นขายดีคักแน่
ขายดี
เออขายดีคัก
หน่อไม้ก็งาม
หน่อไม้ก็งามเอาบักกล้วยมาฝากหลานน้อยก่อนอ่ะเอาเนี่ยจกเอาเนี่ยบักกล้วยนี่หยิบเอาเบิดถุงหั่นละมันสิเหลือส่ำนั้นล่ะพอดีกินนะ
ขอบใจเด้อ
อันเด โดยโดยโดยเดินทางมานี่อันนี้มีแต่บักเขือกับบักขมาก <laughs> เคี่ยวบ่เป็นโอ้ผลทางหลังผมก็มีอีกพวก
มีมี
แม่ค้าเข้าไปทางไหนน้อแม่ค้านะ
ซื้อซอยเดี๋ยวนู้อันนี้ก็ได้ซื้อ
แม่ยามเพิ่นก็นะ
ซื้ออีกเลย
ซื้ออีกเอาข้าวโพดนี่อันนึงนี่
นะซื้อสาลีสาลีขาวนี่นี่นี่
เออ นี่นี่เอานี่อันอันนี้หนึ่งหนึ่งอยู่นี่มา
สาลีข้าวเหนียว นึ่งแล้วก็แม่นคือเดียว
มาเอามามัดหนึ่ง
เอาหนาซอยเดี๋ยวแน่ว่าอุดหนุนแน
อืมหนุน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 
่
บักข้าวโพดพี่น้องบักข้าวโพดบักข้าวบักสาลี่หอมๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่นะครับ ตลาดบ้านโคกเด้อครับเด้อคักๆพี่น้องเอ้ยอืมบรรยากาศทั้งฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาบักข้าวโพดเท่าไหร่ตัวนี้สาวพันพอดีเลยพี่น้อง
ขอบใจเด้อ
โดย
ซื้อซอยไม่เท่าเด้
ข้าวต้มขนมมีครบเลยพี่น้องเอ้ย
ซื้อซอยแด่
จักสิซื้อหยังซอยเพิ่นบัดทีนี้
แม่ซื้อขนมทอดก็ได้
มาขนมทอดนี่
อืม เอาเท่าใด
สิบพันซื้อซอยแม่ค้าเฮา
อืมซื้อซอยแด่
ลุงปีเตอร์ก็ได้ ตามกำลังศรัทธาเฮานี่แหละเด้อพี่น้องอืมขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงมีความสุขเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้
โดยโดย
ให้ร่ำให้รวยไปนำกันมีเงินหลายๆขึ้นในกระเป๋าในกระตาเรานี่แหละ
ขอบใจขอบใจ
ได้ขนมเมื่อฝากน้องๆนุ่งๆแล้วล่ะบัดทีนี้เดินทางแล้วบัดนี้พี่น้องไปได้
ใจละลายเด้อ
ไปต่อ ครับไปต่อไปต่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปใส่ละน้องแป้งไปใส่ละ
น้องแป้งอ่ะเมื่อเฮือนถูก
กลับเมืองเฮือน
แม่
กลับเมืองบ้านโหอ่าตัวพี่สังกันนะหมอพี่สังกันนะ
พอละพรพวกเขียด
ลวกเครียดเอาไปลวกให้พี่สังโอ้ยเนาะเอออันมาแล้วบ่ไปยามก็บ่ได้ดอกพี่น้องต้องยามกันจังหน่อยนึง
เท่ามันอยู่ห้านที่ไหนได้
อืมย้ายมาอยู่พี่แล้วไม่เท่าก็ได้
พุ่นลูกสาวมันจี้อยู่เทิงพุ่น
ฮะ
อีนั่นพุ่น
เห็นแล้วเห็นไปแล้วซื้อบักกล้วยซอยเพิ่นเมื่อกี้นี่
อ๋อ
โอ้พี่น้องป๊า
กินข้าวยายกินข้าว
ด ยายกินกับหยัง
กินกับห่อส้มมันบอก
กินกับห่อส้มอ่าโถจักปีละ
ยายเท่าหลายลืมแล้ว
จักปีละยายฮะ
เจ็ดสิบป่ายเจ็ดสิบหก
โทษโทษโทษใครอยู่เราจ่อยเนาะ
อืมละจอย
เราจ่อยเราก็เลยยังมีแห้งมีเหื่ออยู่คันอ้วนไปยากมายากอืมไม่เท่ามาอยู่พี่ละเด้อบัดนี้พี่น้อง
แม่มาอยู่พี่แล้ว
ทางกันมานั่งอยู่พี่แล้วบัดนี้
ขายเพอขายข้าวเปียกบนละน้
ขายเฟอแล้วบัดนี้ขายข้าวเปียกแล้วลูกสาวเพิ่นกำลังขายกำลังไปคำนวณเลขอยู่ลูกสาวเพิ่น
ำขายเล็กกี่กล้วยแล้ว
อืมมื้อนี้วันมื้อเลขออกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่แม่มึงลาออก
เอาอุดหนุนได้เด้อครับเด้อไปเลยไม่เท่าเดี๋ยวจังมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
ขอบใจ
โดยโดยโดยแม่น
พอดีกินเลยถุงสิบพันอ่ะ
โอ้ เรามาซื้อเอาบักข้อได้พี่น้องเอ้ยบักข้อเนี่ยเอาละครับลุงปีเตอร์สิขอเดินทางไปก่อนเลยครับบัดนี้เด้อไว้จังพบพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขสำบายดีสุผู้สุคนเด้อครับเด้อเปิดอาดลาสวัสดีครับ